สวัสดีค่ะ แสงเดือนกวิกุล SAO UDON in SWISS ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ว่างก็เลยแวะมาอัปเดตสวนผักอยู่ Jonen ค่ะพี่น้อง ผักกะบ่ทันได้ปลูกอิหยังดอกค่ะ พื้นที่ก็ยังว่างอยู่ค่ะ แต่ว่ามาเก็บภาพสวยๆของดอกไม้ ดอกหญ้าที่เกิดขึ้นเองค่ะพี่น้อง เป็นสัญญาณว่าฤดูใบไม้ผลิกำลังสิมาถึงแล้วค่ะ ดอกไม้ต่างๆกะพากันแตกยอดขึ้นมาค่ะพี่น้อง แตกยอดออกดอกแข่งกันค่ะ ติดตามกันต่อไปเด้อค่ะ ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube SAO UDON in SWISS ในเด้อค่ะพี่น้อง ที่เห็นข้างหน้านี่ก็เป็นแปลงหอมของ SAO UDON IN SWISS ค่ะ ปลูกตั้งแต่ปีกายนี่แหละพี่น้อง มันก็รอดหนาวมาได้ค่ะพี่น้อง กะหวังว่ามันสิแทงยอดใหม่ขึ้นมาค่ะพี่น้อง ยังอยู่สองแปลงค่ะ ที่เก็บเกี่ยวบ่ทัน กะปลูกทิ้งไว้ให้มันข้ามปีละพี่น้อง เพื่อว่ามันสิหัวใหญ่ค่ะ ที่เห็นนี่คือจั่งหอมบัว หอมหัวแดงเด้อค่ะพี่น้อง แปลงผักของสาวอุดรก็มีพื้นที่ประมาณ 50-70 ตารางเมตรนี่ล่ะพี่น้องกะว่าค่ะ ติดตามกันนะคะว่าปีนี้สาวอุดรอินสวิตสิปลูกผักอีหยังแหน่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ